เอาช่วยสีขามเอา พักเป็นต้นละอบ บ้าตัวไปดูเอ้ย
ลายลาย
สองแสนบ่อยนะ
สองแสน
นี่นกสานะ
เอาบังเดินพวกท่าน่ะโอ้
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีสุขเศร้าๆนี่สะพ้องก็อยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปหน้าแล้วมื้อนี้มื้อนี้อยู่เฮิรน มีงานแข่งขันเฮิรนได้พี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เซ่พุ่นละ แต่ตอนนี้สะพ้องจะไปหาเอ็ดกินก่อนส่วนบาลามอนก็ไป เอาซีนโง่ทั้งยังท่านมาอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสะพ้องไปเอ็ดโคไก่ท่าเอ็ดโคไก่อบไก่ลงวัดพี่น้องเอ้ยเอ็ดส้มหมูป่าได้ อะ ค่ะผู้เลือกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสะฟองเอ็ดคลิปต่อไปเด้อ อบไก่ก็พี่น้องเอ้ยอบไก่ลงเพนเพราะว่าป้า ไปเอ็ดเพนเฮ้อเพนไปหน้าเลี้ยงควาย เอามาเอ็ดเพนเฮ้อเพน ไก่ก็เป็นจี้เลี้ยวละ ส่วนบาลามอนก็ไปเอาซีนยังท่านมาอยู่ ไปเอาแต่มื้อเช้าได้ยัง ยังท่านแล้ว เอาช่วยสีขามเอาก่อน ปิดพักก่อนนะเดี๋ยวนะ พักเป็นต้นแล้วอบ อากาศก็ร้อนนะ ร้อนในหลายมือแล้วล่ะ
กินแล้วท้องควายเลยท้องโง่เลย
พอกินได้ ค่ะ เบอร์มะนาวเลย
ชิ้นวับ
น้ำตาลจักน้อยเพิ่มความโน่พี่น้องเอ้ย นับเครื่องก็จังไป อบ
ละโลกเลยนะ
ไฟเขาก็ลุกไปละ ตางไว้นี่ ขึ้นชุบก่อน จังเชื่อน้ำ ละมอนไปเอาซีนกระมาแล้วพี่น้อง ได้ลายป่ะ
ชิ้นครับ ซ้ำมาแต่ก้อนนั่นละลายลายกันก็เก่า
สองแสนบ่นี่นะ
สองแสน
สอง
ซื้อเขากินรอบนี้นะ กับบีลายไปเลยนะ
เอ็นเลิกกินนะ
สองแสนก็ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ ฮอดว่าสามร้อยสามเจ็ดประมาณสองร้อย สองร้อยแปดสิบประมาณนั้นนะสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนั้นนะ
เอ็ดกินเลิกมันใช่จุ
ซอยจุ ได้มาขลังมากมื้อนี้ จุมาขลังเนาะ เอาสิมาซอยเฮ็ดกินก่อนวันนี้สิเฮ็ดจุเอาเมนูหนึง
เนี่ยจะมาเอาไปนั่นพุ่นนี่แม่นบ่
เออไปอยู่เฮิดแล้วเขามาแปะปันเอา
เขาไม่อยู่ เขาไปขายเครื่องเขาได้พ่อนกัน
ใช่ก็ไปหน้า
เอาใส่
ป้าก็ไปหน้าไปเลี้ยงควายเฮ้ยควายเอ็ดกินต้องเล่นนะ
เคยก็ไปอยู่เฮิด ของยอดก็ไปอยู่เฮิดเพิ่มใหม่มาปั่นเอา
แบ่งเขา
มาขลังละ
ตอนไหนมันต้มมาโลน เออ ด้วยส
พอพอ
หม้ออบไก่เขาก็ บ้าตัวพี่น้องเอ้ย เสื้อน้ำก็มัน
พระประตูนั่น
อบไปสักพักนึงถึงมาละมอนช่วยจุพี่น้อง เอาเนื้อขาวๆ
หมดจะมีเฮา พอหรอวะ
แต่แก้วเพบ่อยนะ
เจียวเพมีตายตัวได้เจียวเพกะ
ชุดเก่าชุดเดิม
ข้าวโพดนี่ หรือว่าข้าวไหม้ แป้งโน่แป้งโน่ เชื่อน้อยๆอีกแล้ว เชื่อละมีดนี่กะ ผักเอา แห้งไป
เสื้อเพอี
เพิ่มเพก่อน นี่เขาคอยนำ
ปงหม้ออีกก่อน
อืมเกิด เกิด
อบไก่พี่น้องเอ้ย อบไก่ลงวัด สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนี่ ปรุงได้สมก ปรุงปะ
แจ่วแล้วแล้วล่ะบัดนี้
ชิมมึงมัน
ชิมมึงก่อน ชิมตับไง
แซ่บบ่
แซ่บละ
ถ้าเป็นชีสเนี่ยแซ่บได้บละมอน ถ้าแกงเค็ดเนี่ยว่ามีแซ่บเลย
สุดยอดเลย แนวมีมักแกงเฮ็ดเลย นี่แนวมักไป ต้มไก่ซุกแล้วบ่ต้มไก่นะ
สุกแล้ว
นะ แม่นระบอสาน้องควายค่ะพ่อ
หน้าห้อย
โอ้ มาเจอแล้วครับ
เป็นแบกเออ
อันนี้เฮา
คุกแต่เช้าพู
เฮามันจงไว้ลงวัดพี่น้องลงเพนอ่ะไปกบไว้บัดนี้
บุกว่าดอกนี่ เออเอาน้องควายเออ
นี่สาน้องควาย
น้องควายอันนี้นะ เซลแบกมาเฮ้อพี่น้องไอ้นะเนี่ย
เซลละมอนใจดีได้
สอนน้องควาย
แบ่งสาน้องควายมาเฮ้อ
กินมาปีแล้วปีนี้แต่เป็นของเจ้าของด้วย
ของเขา
ของเซล เซลก็ใจดีมาเนี่ย สิบปีเช้าปีละ
หากะได้กินน้ำมันนี่บ่ ของแท้พี่น้อง
มีต้มไก่พี่น้องเมนูหนึ่ง ของแถม กินเลย
ต้มไก่สาน้องควายพี่น้องซอยจุ เจียวเพมาพี่น้องแซ่บๆเดียวบัดนี้ปั้นข้าวเช้าพี่น้องเลย
ข้าวข้าว
มาเด้อทุกคน สาน้องควายลงสาน้องควายก่อน
เจ็บ แก้วเจ็บ มุกไปกินตัวนู้น
เอาเขาจริงก็ไม่เป็นไร
เริ่มต้มแล้ว กูแล้วโรงเรียน แล้วหนูไม่ได้นะครับ
นั่นไปแล้วนี่มันก็เรื่องเธอ
นี่น้องสาวนะ
เอามึงเดินพวกข้าน่ะโอ้ เราเราเดินเอามาละ
หวานตัวติด มันหาดไปแต่เช้าแล้วเนาะเขาบอก
ใช่มันก็เอา น้ำมันเอา
คอยก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยละพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าเฮาก็มีซอยจุแล้วก็ต้มน้องควายพี่น้องเอ้ยต้มไก่เด้ แซ่บๆอาหารเช้าเฮา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ละ คลิปหน้าก็สิได้พอเดียวไหม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย